สวัสดีครับ ในเวลานี้ศึกพรีเมียร์ลีกอังกฤษกำลังอยู่ในช่วงครึ่งท้ายของฤดูกาลแล้ว ซึ่งหลังจากการเสริมทัพในช่วงกลางฤดูกาลที่ผ่านมา หลายทีมนั้นสามารถทำผลงานได้อย่างยอดเยี่ยม แต่ทว่าทีมอย่างเชลซีที่ทุ่มเงินไปกว่า 300 ล้านปอนด์กลับทำผลงานได้อย่างย่ำแย่ลงไปทุกขณะ และนั่นมันทำให้ตัวกุนซืออย่างเกรแฮม พอตเตอร์คือหนึ่งในตัวเต็งกุนซือที่จะโดนไล่ออกจากตำแหน่ง โดยในวันนี้เราจะพาทุกคนไปพบกับ 5 ตัวเต็งกุนซือพรีเมียร์ลีกที่เตรียมโดนไล่ออก โดยจะใช้ข้อมูลอ้างอิงและอัตราต่อรองจาก Sky bet เว็บเดิมพันชื่อดังจากประเทศอังกฤษ ซึ่งถ้าทุกคนพร้อมแล้ว ตามมากันเลยครับ และสำหรับในคลิปนี้ต้องขอขอบคุณพักยก 54 มีครบทุกค่ายเกม แหล่งรวมความสนุกมีครบทุกการเดิมพัน สนใจแอดมาเลยที่แอดพักยก 54 โดยเรามาเริ่มกันที่ตัวเต็งกุนซือพรีเมียร์ลีกที่เตรียมโดนไล่ออกอันดับที่ 5 ได้แก่ เบรนแดน ร็อดเจอร์ กุนซือชาวไอร์แลนด์เหนือวัย 50 ปี จากสโมสรเลสเตอร์ซิตี้ ที่ทางสกายเบทให้อัตราต่อรองในการโดนปลดออกจากตำแหน่งอยู่ที่แทง1จ่าย25 โดยสำหรับเบรนแดน ร็อดเจอร์ในฤดูกาลนี้เขาพาทีมออกสตาร์ทได้อย่างย่ำแย่จนลงไปรั้งอยู่ท้ายตาราง แต่ส่วนหนึ่งมันก็เป็นเพราะว่าทางสโมสรนั้นประสบปัญหาทางการเงินอย่างหนัก จนต้องสูญเสียนักเตะคนสำคัญออกจากทีมไปหลายราย ซึ่งในปัจจุบันร็อดเจอร์นั้นพาเลสเตอร์รั้งอยู่ในอันดับที่ 14 ของตาราง โดยจากการคุมทัพ 24 นัดร็อดเจอร์พาทีมเก็บชัยชนะไปได้ 7 นัด เสมอ 3 นัด และแพ้ไปถึง 14 นัด เก็บไปได้ทั้งหมด 24 คะแนน โดยมีคะแนนห่างจากโซนตกชั้นเพียงแค่ 3 คะแนนเท่านั้น ตัวเต็งกุนซือพรีเมียร์ลีกที่เตรียมโดนไล่ออกอันดับที่ 4 ได้แก่ สตีฟ คูเปอร์ กุนซือชาวเวลส์วัย 43 ปี จากสโมสรนอตติงแฮมฟอเรสต์ที่ทางสกายเบทให้อัตราต่อรองในการโดนปลดออกจากตำแหน่งอยู่ที่แทง1จ่าย 12 โดยสำหรับสตีฟ คูเปอร์ก่อนหน้านี้ก็คือตัวเต็งกุนซืออันดับแรกๆที่ถูกคาดว่าจะโดนปลดออกจากตำแหน่ง แต่ทว่าในช่วงหลังคูเปอร์นั้นนำทัพนอตติงแฮมฟอเรสต์เก็บคะแนนได้อย่างเป็นกอบเป็นกำและพุ่งทะยานขึ้นมาสู่อันดับที่ 13 ของศึกพรีเมียร์ลีกซึ่งขยับขึ้นพ้นโซนตกชั้นได้เป็นที่เรียบร้อยแล้ว โดยจากการคุมทัพ 24 นัด สตีฟ คูเปอร์พาทีมเก็บชัยชนะไปได้ 6 นัด เสมอ 7 นัด และแพ้ไป 11 นัด เก็บไปได้ทั้งหมด 25 คะแนน มีคะแนนห่างจากโซนตกชั้น 4 คะแนน ตัวเต็งกุนซือพรีเมียร์ลีกที่เตรียมโดนไล่ออกอันดับที่ 3 ได้แก่ แกรี่ โอนิล กุนซือชาวอังกฤษวัย 39 ปี จากสโมสรบอร์นมัธที่ทางสกายเบทให้อัตราต่อรองในการโดนปลดออกจากตำแหน่งอยู่ที่แทง1จ่าย 12 โดยสำหรับแกรี่ โอนิลหลังจากที่เขาเข้ามาคุมทัพแทนที่สกอตต์ คูเปอร์ เขาพาบอร์นมัธออกสตาร์ทโดยไม่แพ้ใคร 6 นัด โดยแบ่งเป็นชนะ 2 เสมอ 4 นัด แต่ทว่าในช่วงหลังมานี้ลูกทีมของแกรี่ โอนิลนั้นแทบไม่สามารถเก็บชัยชนะได้เลย โดยจาก 10 นัดล่าสุดบอร์นมัธนั้นชนะไปได้เพียงแค่ 1 นัด เสมอไป 2 นัดและแพ้ไปถึง 7 นัด โดยจากการคุมทัพ 20 นัด แกรี่ โอนิลพาทีมเก็บชัยชนะไปได้ 4 นัด เสมอไป 6 นัด และแพ้ไป 10 นัด ปัจจุบันมี 21 คะแนน และรั้งอยู่ในอันดับที่ 19 ของศึกพรีเมียร์ลีก ตัวเต็งกุนซือพรีเมียร์ลีกที่เตรียมโดนไล่ออกอันดับที่ 2 ได้แก่ เดวิด มอย กุนซือชาวสกอตแลนด์วัย 59 ปี จากสโมสรเวสต์แฮมยูไนเต็ด ที่ทางสกายเบทให้อัตราต่อรองในการโดนปลดออกจากตำแหน่งอยู่ที่แทง1จ่าย 5 โดยสำหรับเดวิด มอยในฤดูกาลนี้เขาพาเวสต์แฮมทำผลงานได้ต่ำกว่ามาตรฐานเป็นอย่างมาก ซึ่งเวสต์แฮมยูไนเต็ดในฤดูกาลที่ผ่านมา พวกเขาคืออีกหนึ่งทีมแกร่งของศึกพรีเมียร์ลีกเลยก็ว่าได้ และจากการจบอันดับที่ 7 ในฤดูกาลที่ผ่านมา แต่ทว่าในปัจจุบันเวสต์แฮมนั้นย่ำแย่จนตกลงมารั้งอยู่ในอันดับที่ 16 ของตาราง โดยจากการคุมทัพ 24 นัด เดวิด มอยพาทีมเก็บชัยชนะไปได้เพียงแค่ 6 นัด เสมอ 5 นัด และแพ้ไปถึง 13 นัด เก็บไปได้ทั้งหมด 23 คะแนน โดยมีคะแนนห่างจากโซนตกชั้นเพียงแค่ 2 คะแนนเท่านั้น และแล้วก็มาถึงตัวเต็งกุนซือพรีเมียร์ลีกที่เตรียมโดนไล่ออกอันดับที่ 1 ได้แก่ เกรแฮม พอตเตอร์ กุนซือชาวอังกฤษวัย 47 ปีจากสโมสรเชลซี ที่ทางสกายเบทให้อัตราต่อรองในการโดนปลดออกจากตำแหน่งอยู่ที่แทง 1 จ่าย 0.33 โดยสำหรับเกรแฮม พอตเตอร์นี่คือกุนซือที่แฟนบอลเชลซีต่างพูดเป็นเสียงเดียวกันว่า มึงออกเถอะกูกราบ แต่ทว่าตัวประธานสโมสรอย่างทอดโบลี่ไม่คิดแบบนั้น และตัวของเกรแฮม พอตเตอร์เองก็เช่นกัน และนั่นมันจึงนำมาซึ่งฟอร์มที่โคตรย่ำแย่ของเชลซีในเวลานี้ ที่แม้แต่เงินที่เสริมทัพไป 300 กว่าล้านปอนด์ก็ช่วยอะไรไม่ได้ ซึ่งตลอดการคุมทัพ 10 นัดหลังสุดเชลซีของพอตเตอร์นั้นเก็บชัยชนะไปได้เพียงแค่ 1 นัดเท่านั้น โดยเสมอไป 3 นัดและแพ้ไปถึง 6 นัด ซึ่งจาก 10 นัดเชลซีนั้นยิงประตูไม่ได้เลยถึง 8 นัดด้วยกัน และจากการลงเล่น 10 นัดเชลซีนั้นยิงประตูไปได้เพียงแค่ 2 ประตูเท่านั้น ซึ่งในปัจจุบันมันไม่มีกุนซือคนไหนที่ทำผลงานได้เลวร้ายขนาดนี้อีกแล้ว